ก็เชิญชวนกันไปได้ แล้วที่ปากยิ้วเขาบอกว่าที่บ้านวิถีไทยนะคะ ก็ยังมีการละเล่นของเด็กๆเช่นเคยน้องๆหนูๆที่เดินอยู่ในบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมการละเล่นเด็กๆได้ที่บ้านวิถีไทยของอบต.ปากยิ้วนะคะ มีรีรีข้าวสารงูกินหาง
หน่าย ไว้ บริการท่านพี่น้องที่มาเที่ยวชมงานนะครับ ทุกหมู่บ้านวิถีไทยนะครับ มีอาหารพื้นบ้าน ไว้ จำหน่ายให้กับท่านนะครับ ขอให้ท่านเดินชมให้ทั่วนะครับ ทำไว้จำหน่ายให้กับท่านครับ
พิธีกรชายหนุ่มรูปหล่อของเรามาแล้วนะคะ ท่านณัฐสิทธิ์รังสิมาศนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จีปาสลับกันไปนอกท่านว่าบรรยากาศโดยรอบนี้ก็เอ็ดเป็นซุ้มวิถีไทย
ณัฐิกาลิขิตครับ
เด็กหญิงปิยธิดามิ่งด่าง
เด็กหญิง ศิริลักษณ์หล่อหลอม
ค่ะและความสวยงามที่ผ่านจากโรงเรียนวัดภูนกค่ะ
ครับผม ทีนี้ช่างภาพนะครับที่จะถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ยามมันไม่มียามเห็ดหูหนูขาว
ครับเรียนเชิญนะครับ
เจ้าบ่มีแล้ว เจ้าบ่มีแล้วบ่เว